สวัสดีจ้าทุกคน มาค่ะ กินบักค้อ หน้าสดๆ ดอกพี่น้อง บ่ได้ไปไสก็เลยบ่แต่งเนาะจ้ะ หน้าสด พริกเกลือค่ะทุกคน ดูตาแซ่บบ่ เบิ่งบักค้อไปทุ่งนามื้อนั้นไปขึ้นมาพี่น้องจ๋า เบิ่งดู แซ่บๆ เลยนะ จ้ะ อุ้ย บักค้อฝาแฝด จิ้มเกลืออย่างนี้เลยค่ะทุกคน ดู อร่อยอ่ะ กินก่อนข้าวเที่ยงเอาบ่บัดนี้ ทุกคนมันฟินมากเลยอ่ะ อร่อย อร่อยมาก <laughs> การกินบักค้อต้องกำสิละ ล้างเลยเด้อจ้ะ เบิ่ง ลูกฉ่ำๆ แต่ว่ามันยังไม่เต็มที่นะคะทุกคน มันจะสุกกว่านี้อีก น้ำจิ้มอร่อยมาก ดูฉ่ำๆ เลย ทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน อันนี้น่าจะเป็นแฝดนะ แซ่บหลายพี่น้อง น่าเห็นไหม แฝดจริงด้วย ถ้าแฝดมันจะเป็นลูกใหญ่ๆ นะ อร่อยมากทุกคน มาค่ะ
มันใหญ่ไป
อร่อย ฟินมากจ้ะ พริกเกลือไม่เค็มนะคะทุกคน อร่อยมาก ค้อ อร่อยสุดๆ เลย เวลาเฮาเมื่อยๆ มาเนี่ย เฮากินบักค้อนี่หายเลยจ้ะ ทุกคนเคยกินบ่คะ กินแล้วเม็ดนี่สามารถเอามาทำต่างหูได้นะ เม็ดบักค้อเนี่ย ฟินอ่ะ ฟินสุดๆ แซ่บ นั่น เอฟเฟกต์มาแล้วครับ เอฟเฟกต์เข้ามาแล้ว อุ้ย อร่อยทุกคน อร่อย เหมือนฝนจะตกเลยค่ะทุกคน มืดมาละ ตอนก็มีเลยค่ะ สลับกัน เล็บแกะบ่ได้ค่ะ มันยาก แต่ว่าบักค้อรุ่นนี้สิเปลือกหนา นี่ค่ะ เปลือกหนานิดนึง มันเลยแกะยาก ปกติสิเอา คันมันเปลือกบางๆ แล้วก็มัน ถ้าเปลือกบางๆ มันบ่จ้า มันสิออกหวานๆ เด้ บักค้อ แต่ถ้าเปลือกเงี้ยหนาๆ อย่างเงี้ยจะออกเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานนะคะ แต่ว่าเปลือกบางสิแซ่บกว่า นี่เห็นไหม รู้ได้กินบักค้อ แต่อันนี้ก็ไม่เปรี้ยวมากนะทุกคน แซ่บ มา ลูกใหญ่ๆ อย่างเงี้ยจะเป็นฝาแฝดนะเนี่ย มา ลูกใหญ่แบบเนี้ยจะเป็นฝาแฝด แจ๋ว มาเด้อจ้า กินนำกันเด้อ พี่ๆ น้องๆ ชาวยูทูบทั้งหลาย มากินบักค้อนำกันเด้อจ้า มากินกับพี่ตุ๊กกี้พาม่วนเด้อจ้า คนสนุกสนาน ง่ายไง อร่อยทุกคน อร่อยจริงๆ โอ้ย พริกเกลือสิเบิดแล้ว มันฟินมากทุกคน อันเวลาเฮาเฮ็ดงานเมื่อยๆ นี่ ลองกินส้มๆ เบิ่งเด้อจ้า มันจะหาย กับเฮาวินๆ แหม ฮะ ฝากช่องน้อยๆ เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ช่องพี่ตุ๊กกี้พาม่วนเด้อจ้า อยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ บ่ค่อยมีเวลาค่ะ นานๆ ที มื้อนี้ค่อยว่าง หน้าสดจริงๆ นะคะทุกคน แป้งก็บ่ได้ทา <laughs> นี่แหละหน้าสดๆ จั่งซี้แหละเนาะ มาค่ะ กินด้วยกัน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ